เออมาสิ คูณสิบไปเอาดิมาเออ bet สามสิบสามร้อยอย่างงี้คูณสิบก็สาม วันนี้จะไปลุยกับ Father โอ เอ็กซ์ นะหรือว่าวัวแห่งโชคลาภนั่นเองนะแต่ก่อนที่เราจะไปลุยนะเดี๋ยวพาไปอธิบาย bet เกมนี้ก่อนละกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ รอบที่เราเล่นมาก็ปังกันไม่ไหวนะ bet เกมนี้นะขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งครับสูงสุดเกมนี้ของเขา bet อยู่ที่ สี่พัน นะ bet น้อยกว่าเกมเสือนะเออเราไปดูตารางการจ่ายฮะมีสัญลักษณ์อะไรบ้างสัญลักษณ์ Y นะตาจ่ายแพงสุดถ้วยทองรองลงมานะฮะแล้วก็ไล่ลงมาจากมากไปน้อยต่ำสุดก็จะเป็นประทัดนะ future หน้าเกมก็จะประมาณนี้เลยนะแล้วก็ถ้า future มันเข้าเหมือนกันแบบนี้เต็มกระดานแบบนี้ก็คูณสิบไปเลยนะฮะแล้วลายชนะเดิมพันเขาตารางการชนะเดิมพันของเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะก็ถ้าเข้าแบบนี้ก็คือได้เลยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมากจะน้อยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะ bet เท่าไหร่กันแน่วันนี้ก็เฮียทุนมาที่หนึ่งร้อยนะกับพี่วัวนะก็เริ่มต้นที่ bet ห้าเดี๋ยววันนี้กดเองสลับ auto บ้างอะไรบ้างนะฮะกับสูตรนี้ดูดีว่าจะเป็นไงจะทำกำไรได้หรือเปล่าฮะมา ก่อนอื่นก็ขอย้ำขอเตือนก่อนรักกันว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นตามเฮียนะเฮียเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ใหญ่ท่านใดอยากลองอยากศึกษาใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเฮียปักหมุดไว้ให้นะฮะจัดไปโอ้โหยังไงก็ไปลุ้นกับเกมต่อละกันกับพี่วัวนะดูดีว่าหน้าจอจะยุบจะโยกย้ายสายสะโพกหรือเปล่าโอ้โหได้มาสิบห้าเอาฮะมาอือหือ ยังไม่เข้าก็คือยังนิ่งก็ก็ยังนิ่งอยู่นะก็จะถามว่าจะเกลือไปไหนก่อนนะฮะเกลือไปไหนก่อนหมุนมาเป็นสิบรอบฮะยังไม่ได้อะไรเออมาถ้วยทองมาโอ้โหรางวัลก็โตนะจะมากจะน้อยก็ขอให้มันเข้าไปก่อนละกันนะหนึ่งร้อยช่วงเวลาที่มาเล่นในวันนี้เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงบ่ายสองนะจัดให้ตามคำขอแล้วนะฮะจัดไปฮะเกมพี่วัวก็นานๆมาทีเหมือนกันนะรอบที่แล้วก็เล่นเกมพี่เสือมานะเออก็ปังไม่ไหวครับเกมพี่เสือก็คือโดดดีเหมือนกันนะแต่ว่าดูดีว่าพี่วัวนี้ <laughs> มาฮะเบ่งกล้าม <laughs> ดีแต่ทรงจริงๆมาแต่ก็เต็มกระดานอยู่ดีฮะรางวัลก็โตมาแบบนี้สวยงามพระราเปนะหนึ่งร้อยฮะก็ถือว่าเยอะนะเริ่มต้นก็ bet น้อยๆไปก่อนนะเพื่อนนะท่านผู้ชมนะ bet น้อยๆไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยขยับ bet มาโดดหรือเปล่าเฮ้ยเบ่งกล้ามมาเอาดีเพื่อนมาสวยงามพระราเปนะได้ถ้วยทองมา ก็พอได้ทำท่าจะโดดแต่ก็ไม่โดดนะเอาได้ถ้วยทองมาหนึ่งร้อยก็คือได้นิดได้หน่อยก็เก็บสะสมไปก่อนนะแล้วเราค่อยขยับ bet ละกันนะท่านผู้ชมมาฮะโดดหรือเปล่าโอ้โห เอาอีกแล้วฮะเออก็มันก็สวยงามพระราเปนะไม่โดดแต่เขาถ้วยทองบ่อยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันฮะรับมาทีร้อยสิบรอบก็พันนะท่านผู้ชมโอ้โหกำไรแน่นอนไม่กำมันนะเอาดีมากับพี่วัวนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหเกมนี้ก็คือ อัตราจ่ายดีเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้ combo รุนแรงแค่รอพี่วัวมันโดดโอ้โหเบ่งกล้ามอีกแล้วนะอือหือวันนี้ถ้วยทองออกโคตรดีนะท่านผู้ชมนะ ถ้วยทองมาเรื่อยๆฮะมาอีกหกร้อยฮะสวยงามพระรามเป้นะพูดได้คำเดียว จะไปฮะเดี๋ยวไปหมุนต่อฮะตอนนี้มารักพันเดี๋ยวขอขยับ bet หน่อยละกันไปขยับ auto ด้วยนะแล้วก็ bet นะโอ้โหท่านผู้ชม bet ที่สามสิบดูดิจะเป็นยังไง เออ ก็ยังนิ่งอยู่ จะเกือบเอาเลยนะถ้าเข้าคืออังเปามันมาดีอยู่แล้วนะเพื่อนนะถ้ามันเข้าก็โอ้โหนึกว่าจะเต็มช่องนะเต็มช่องได้คูณสิบแต่มันไม่เต็มช่องเราก็ไม่ได้คูณสิบนะเออท่านผู้ชมไหลเข้ามายังไงก่อนเพื่อนมาเออโดดเลยรอบนี้ยังไงก่อนมาสิเบ่งกล้ามขึ้นมาแล้วโอ้โห ตัวเรื่องอารามฮะ พี่วัวเราเอาดีมาใส่แว่นด้วยมันเออมันห่างใส่แว่นนี่แหละนะวัวไม่รู้จะใส่ทำไมนะ กันแสงแดดหรือเปล่านะใครลงมาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะโอ้โหอังเปาหรือเปล่า อะไรก็ได้ขอไม่ใช่ประทัดอย่างเดียวเลยนะขอตัวแพงๆหน่อยได้ไหมนานๆเข้าทีนะ กว่ามันจะโดดได้นะขอตัวแพงๆหน่อยแล้วกันอังเปานี่คือมันของตายอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะ เออมาสิ คูณสิบไปเอาดีมาเออ bet สามสิบสามร้อยอย่างงี้คูณสิบก็สามพันนะฮะโอ้โหพูดเหมือนรู้นะฮะเดี๋ยวก็หาว่ากูเป็นหน้ามุงหน้าม้าไปอีกนะสามพันนะเออท่านผู้ชมนะใครที่ติดตามช่องเฮงพารวยอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะฮะเออกำไรแน่นอนไม่กำมานะสุดจะประหลัดบอกฮะไหลเข้ามาไปต่อฮะจัดใหม่โอ้โห เอาเรื่องฮะเล่นเวลาที่ถูกที่ควรนะไงก็ได้กำไรอยู่แล้วกำไรมันจะมากจะน้อยมันก็ก็คือกำไรนะฝากร้อยได้กำไรหนึ่งร้อยก็ก็ถือว่าเป็นกำไรนะเพื่อนนะสองสามร้อยก็คือกำไรเหมือนกันแล้วเอาดีมาโอ้โหเริ่มดูดคืนนะพอขยับ bet มาสี่สิบเริ่มดูดนะท่านผู้ชมก็อย่างนี้เอาดิมาอังเปาของเคยเคยยังไงก่อนอือเต็มกระดานนะฮะเต็มคาราเบลดอกนี้คูณสิบมาดี bet สี่สิบรอบนี้ก็สี่พันนะท่านผู้ชมโอ้โห อังเปามาเรื่อยๆฮะ เอาแล้วนะจัดไปฮะโอ้โหระไหลมาเดี๋ยวไปต่อฮะ อือหือ ดูเรื่องเอาดีมา เออได้ไหมยี่สิบนะอะไรก็ได้ขอให้มันเข้าไว้ก่อนจะมากจะนอนแล้วมันโดดอีกแล้วพี่บัวเบ่งกล้ามมาจังหวะนี้ยังไงก่อนท่านผู้ชมมาขอให้แบบว่าเต็มคาราเบลอีกสักที จะได้อะไร จะได้อะไรโอ้โหส้มก็ได้นะจริงๆแล้วส้มก็ยังพอได้อยู่นะเพื่อนเพื่อนท่านผู้ชมยังไงก่อน ยังไงก่อนโอ้โหอังเปาอีกแล้วหรือเปล่าท่านผู้ชมอังเปาหรือเปล่าเอาดีมาอังเปาคูณสิบไม่สี่พันสวยงามพารามเปนะดอกนี้โอ้โห สุดจะประรัดบองฮะอังเปานี้ได้กี่รอบสามรอบนะท่านผู้ชมโอ้โหสามรอบหมื่นสองบวกกับรอบนี้ไปด้วยนะได้มาอีกสี่พันนะโอ้โหอัตราใจดีจริงๆนะสำหรับวัววันนี้นะจุราใบหมงใบสองแบบนี้ก็ไม่คุ้นพลาดนะก็เนื้อขอย้ำอีกทีแล้วกันว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเล่นตามเฮียนะเพราะเฮียเล่นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตามนะถ้าว่าผู้ใหญ่ท่านใดนะฮะอยากรู้ว่าอยากได้ความปังแบบเฮียมาจากที่ไหนก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้รักกันนะฮะเรารู้กันไม่พูดเยอะเจ็บคอมาไหลกันไปต่อแล้วฟิวเจอร์นี้ถ้าได้ถ้วยทองมาบอกเลยว่าสวยงามพระรามแปดเต็มช่องหรือเปล่าโอ้โห นี่ถ้าวายไหลมาเต็มห้องก็บอกเลยว่าเต็มคาราเบลแน่ๆฮะ นี่ไม่เต็มก็ขึ้นมาแล้วจบที่ไรสองพันก็ถือว่าเยอะนะเพื่อนนะโอ้โหนี่ก็กำไรเหลือล้นฮะกำไรแน่นอนไม่กำมันสุดจับประรัดบอก นะฮะรอบหน้าอยากเฮียเล่นเกมไหน bet เท่าไหร่ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะฮะวันนี้เฮียก็พอใจกำไรที่เรียบร้อยก่อนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ